วันนี้อุปสรรคในการอัดคลิปเยอะมากอยู่ดีๆอัดแล้วก็หลุดตลอดเลยนะคะขอให้การอัดครั้งนี้ทุกอย่างราบรื่นนะการทำนายดวงวันเกิดในเดือนธันวาคมนะคะซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี หกสาม แล้วนะคะ หมอรินก็จะขอทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันแรกเลยนะคะก็คือเกิดวันจันทร์ช่วงนี้ปัญหามีอยู่รอบตัวถูกบีบบังคับจากคนที่มีอำนาจมากกว่านะคะ การเงินจะมีคนให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของความรักช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ให้มีสตินะคะใครคบซ้อนคบควบอยู่ไม่ควรจับปลาสองมือนะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้จะมีอาการปวดฟันปวดเหงือกปวดหัวเข่าแล้วก็ที่สำคัญจะมีอาการปวดขานะคะมาต่อกันที่คนเกิดวันอังคารนะ การงานนะคะช่วงนี้จะมีความตั้งใจแน่วแน่ในเรื่องของงานมุ่งมั่นให้มันมีความสำเร็จมั่งคั่งแล้วก็ที่สำคัญมองถึงความร่ำรวยนะในเรื่องของการเงินนะคะอย่าใช้เงิน ด้วยความใจร้อนให้มีสติอย่าใช้อารมณ์ ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยลงรอยกับคนรักสักเท่าไหร่อย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่จนเกินไปนะคะสุขภาพช่วงนี้จะมีอาการปวดฝ่ามือข้อมือแล้วก็ให้ระมัดระวังนิ้วล็อกนะมาต่อกันที่คนเกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้การงานของคนเกิดวันพุธให้มีความกระตือรือร้นอย่าใจร้อนให้ใช้ไหวพริบในการทำงานงานนั้นจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินยังมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงนี้นะความรักคนที่ทะเลาะกับแฟนเลิกลากันไปมีโอกาสได้คืนดีกันหรือมีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยนะคะ สุขภาพช่วงนี้จะมีอาการปวดตาแล้วก็ปวดเอวนะคะนี่ของคนเกิดวันพุธมาต่อกันที่คนเกิดวันพฤหัสนะ การงานนะคะจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ที่ปรึกษาที่ดีให้คำปรึกษาที่ดีการเงินช่วงนี้ก็มีพอให้จับจ่ายใช้สอยแต่ว่าไม่มีเหลือเก็บนะคะความรักช่วงนี้คนโสดจะเจอผู้ชายที่มีลักษณะผิวดำแดงนะคะมีความเป็นผู้นำนะ สุขภาพช่วงนี้จะมีอาการปวดคอปวดไหล่ปวดแขนแล้วก็ที่สำคัญปวดตานะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานช่วงนี้ทำน้อยแต่ว่าได้เงินมากนะคะมีคนสนับสนุนในเรื่องของการงานแล้วก็อยู่ในช่วงเสนองานให้ลูกค้าหรือว่าเสนองานให้เจ้านายนะ การเงินใครทำเรื่องกู้อยู่นะคะช่วงนี้จะผ่านที่สำคัญไม่ควรจะเซ็นค้ำประกันใครนะคะให้ระมัดระวังเรื่องคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลในเรื่องของความรักให้ลดความขี้หึงขี้ระแวงลงนะคะช่วงนี้ความรักจะมองไปถึงความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะสุขภาพให้ระมัดระวังนิ้วล็อกปวดข้อมือแล้วก็ปวดฝ่ามือนะ มาต่อกันที่คนเกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะต้องต้องทำงานด้วยตัวเองหวังพึ่งใครไม่ได้นะ การเงินช่วงนี้จะมีความเครียดความวิตกกังวลเรื่องการเงินอยู่นะคะ ความรักช่วงนี้ให้ลดความใจร้อน บางคนอาจจะอาภัพในเรื่องของคู่ครองหรือว่าเรื่องความรักนะ สุขภาพช่วงนี้จะมีอาการปวดฝ่ามือข้อมือนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการยกของหนักนะ มาต่อกันที่คนเกิดวันสุดท้ายนะคะ ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ การงานช่วงนี้ต้องใช้ความคิดจินตนาการนะคะ งานก็มีทั้งด้านที่ดีนะ สมหวังแล้วก็ไม่สมหวังด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดี ช่วงนี้อารมณ์จะแปรปรวน ฉะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ การเงินช่วงนี้ยังมีความวิตกกังวล ความเครียด การเงินยังไม่ค่อยได้ดั่งใจอยู่ ความรักช่วงนี้ลดความเจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจตัวเองลง มีสติในเรื่องของความรักนะคะ อย่าใจร้อน สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้จะมีอาการปวดคอปวดแขนทั้งสองข้างแล้วก็นิ้วล็อกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับการทำนายดวงของหมอรินหรือว่าอาจารย์รินนะคะ แล้วก็ขออภัยนะคะ ในการอัดคลิปอาจจะมีเสียงแมวร้องนะคะ ฉะนั้นขออภัยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ